ยูไม่บ้านบ้านเราถ้า Yubo ก็คือตูดง่ายๆก้นแกแต่พี่ยังไงเกียจะงานพวกมาเล่
แปลว่า
Yubo คนมาเลคือไอ้นั่นของผู้หญิง
ปิด
อืม
แล้วตลกเห
เยอะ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 เป็นการใช้คำซุปเปอร์ Bujae มอฮิตอคือ
ไม่ไม่
มอฮิยคำศัพท์จริงๆ bujang แปลว่า สาวบริสุทธิ์
เมื่อกี้ก็คือผู้หญิงที่ไม่บริสุทธิ์แล้ว
อ่า Bujae
แถมก็ติด
อ่า Bujae dewasa Malay bujang ก็คือสาวโสดบริสุทธิ์อ่า so lagi Naka
ตลก
มอฮิตอ naka ตลก tapi Malay dan naka คืออันธพาลนักเลง
ต่างกันเยอะมากเลย
ฮะ เอานักมันมันเคยมีครั้งหนึ่ง อุสตามากิโตกิโตเกเจบะฮะ ceramah eh โอ้ naka อุสตา พวกมาเลยก็คือหน้าเสียหน้าซีดเลย naka อุสตากิโตคือ naka อุสตาคือ
ตลก
ตลกขบขันฮอย naka คือ นักเลงอันธพาลคือผู้ชายเหี้ยๆคนหนึ่งอ่ะ
หน้าเลย
อ่า อ่าสุกโก อ่ายาเรื่องเรื่องวัฒนธรรมไงมันมันไม่เหมือนกัน